โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ ลูกของเจ้าดำเทพลีลานะครับ สายแม่นะครับจะเป็นเยียเก้าหน้า ปีใหม่โกตีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นำเข้ามาจากหนุ่มโรงหมี่นะครับ เสียงรถดังหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นลูกสาวของเจ้าแดงแลมโบนะครับ ตัวนี้ สาวน้อยเหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็สาวน้อยครับ จะนำมาทำกับลูกชายแสนรักบิ๊กกับนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านสำรองไปก่อนนะครับ ก็คอกไปกำลังจะสร้างนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจทายาทนะครับ รอติดตามได้นะครับ สายนี้รับประกันแข้งหน้าโหดๆนะครับ จะเอาไปเข้ากับแสนรักบิ๊กกัปนะครับดำเทพลีลานี่ก็สุดยอดอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อนคนไหนก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าเขาโหดแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าดำเทพลีลานะครับส่วนฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ จะนำไปเข้ากับตัวนู้นนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปลาเกียวนะครับ แข้งหน้าทีทีครับรัวแข้งหน้าโหดๆนะครับตัวนี้ตัวนู้นนะครับอ่ะตอนนี้ก็รอคอกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบ้านสำรองไปก่อนนะครับโอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย